เครื่องรางล้านนาที่เป็นของหายาก ล่ำลือกันว่าเป็นของทนสิทธิ์ที่มีเทวดารักษา มีอิทธิฤทธิ์ในทางมีเสน่ห์เมตตา ลุ่มหลงจนงงงวย สวัสดีค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนานะคะ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณและคนที่คุณรักจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเหล่านี้จากดีเป็นคนแรก เครื่องรางที่ดีจะนำมากล่าวถึงในคลิปนี้ไม่ว่าจากประสบการณ์ตรงหรือประสบการณ์ที่เคยได้หาข้อมูลจากครูอาจารย์ ผู้รู้ คนเฒ่าคนแก่ต่างก็ร่ำลือกันว่าเครือเขาหลงถือเป็นของทนสิทธิ์ที่หาได้ยากยิ่ง และที่สำคัญค่ะในสมัยก่อนเนี่ยก็จะพบเจอนะเครือเขาหลงอยู่กับพ่อค้าแม่ขายบางท่าน โดยท่านเหล่านี้นะคะก็จะนำเครือเขาหลงเนี่ยตั้งไว้ผูกไว้หน้าร้านนะคะ เป็นการบูชา หรือว่าในบางครั้งเนี่ยเราก็จะพบเจอนะว่าอยู่ในกระเป๋าเงินกระป๋องเงินต่างๆค่ะ เพราะต่างมีความเชื่อว่าเครือเขาหลงนั้นมีอิทธิฤทธิ์เป็นอย่างมากในเรื่องเมตตามหานิยม ค้าขาย เงินทอง เป็นเครื่องรางที่ช่วยเรียกคนเรียกลูกค้า เป็นเสน่ห์เมตตาลุ่มหลงจนงงงวย สำหรับคำว่าเสน่ห์เมตตาลุ่มหลงจนงงงวยเกิดจากประสบการณ์ตรงของผู้ที่เคยพบเห็นและได้บูชา แต่ที่สำคัญส่วนหนึ่งค่ะ ดีก็เชื่อว่าอาจจะเกิดจากที่มาและอุปเทศในการสร้าง เป็นเครื่องรางล้านนาชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ล่ำลือกันว่าเขาเป็นของทนสิทธิ์ มีฤทธิ์ในตัว มีเทวดารักษา ดังนั้นผู้ที่จะได้มานะคะ ก็เป็นผู้ที่มีวิชาและอาคม ที่ได้ไปประสบพบเจอกับเครือเขาหลงด้วยตัวเอง จากตำนานจึงกล่าวว่าเขาหลงนั้นแท้ที่จริงแล้วคืออยู่กลางป่าลึก โดยผู้ที่มีวิชาที่ได้กล้าวล่วงเข้าไปในบริเวณนั้น นอกจากที่จะพบเจอกับลักษณะของเถาวัลย์แล้ว ก็จะสังเกตเห็นว่ามีเครือเขาหลงหรือเถาวัลย์ผูกอยู่ในบริเวณนั้น และสิ่งสำคัญในความรู้สึกนั่นคือความชุ่มเย็น และที่มาของคำว่าเสน่ห์ลุ่มหลงจนงงงวย นั้นก็อาจจะเกิดจากความรู้สึกของผู้ที่ได้กล้าวล่วงเข้าไปในบริเวณนั้น ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือแม้กระทั่งนกที่บินผ่าน ก็กล่าวกันว่าจะลุ่มหลงจนงงงวยอยู่ในบริเวณนั้นตราบนานเท่านาน สำหรับการได้มาซึ่งเครือเขาหลงค่ะ ในสมัยโบราณนั้นคือการทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง เพราะอย่างที่บอกว่าเชื่อกันว่าเป็นบริเวณที่มีเทวดาอารักษ์รักษาอยู่ ดังนั้นค่ะผู้ที่จะขอก็ต้องทำพิธีพีขออย่างถูกวิธีดังนั้นจึงหมายความว่าไม่ใช่ผู้ที่ได้เดินเข้าไปในบริเวณนั้นจะเป็นผู้มีวิชาอาคมทำให้ได้มาซึ่งเครือเขาหลง และก็แน่นอนอีกค่ะว่าหมายความว่าเถาวัลย์ผูกทุกเส้นจะเป็นที่มาของของทนสิทธิ์ที่เราเรียกว่าเครือเขาหลง หลายคนคงเคยได้ยินชื่อเครือเขาหลงกันมาเป็นอย่างดีค่ะ มีหลายชื่อหลายนามใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นเครือเขาหลง เครือสาวหลง หรือชื่อจากที่มาที่แท้จริงนั่นก็คือคำว่าเถาวัลย์ผูก เมื่อมีเอกลักษณ์คือมีคำว่าเครือตามชื่อ ก็จะทำให้เราสามารถจินตนาการหรือรู้ได้ทันทีถึงรูปร่างลักษณะคร่าวๆของเครือเขาหลง เขาก็จะมีลักษณะคล้ายกับเถาวัลย์ค่ะ บางลูกก็มีการคดเกลียวเป็นเกลียวคดเกลียวเป็นเงื่อนพิรอด หรือในบางชิ้นก็จะมีการคดเกี่ยวจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับงู และอย่างที่บอกค่ะว่าเครือเขาหลงนั้นเป็นของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวโดยไม่จำเป็นต้องปลุกเสก แต่การที่ไม่จำเป็นต้องปลุกเสกนั้นก็ไม่จำเป็นว่าจะไม่ผ่านการปลุกเสกเลย เพราะว่าผู้ที่มีวิชาอาคมต่างๆ ต่างก็มีครูบาอาจารย์เป็นของตัวท่านเอง ทำให้ค่ะเรายังพบเจอและพบเห็นเครือเขาหลงในบางลูกบางชิ้นนั้นผ่านการปลุกเสกมาแล้ว มีการแกะสลักขึ้นอย่างปราณีต ทำให้เครือเขาหลงนั้นๆน่ะจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับงู มีการแกะปาก มีการลงรักปิดทอง และพิเศษมากไปกว่านั้นค่ะว่าหากเครือเขาหลงลูกนั้นมีความสวยงามเป็นของตัวเองแล้ว ก็จะมีการฝังพลอยในบริเวณตาด้วย ทำให้อาจารย์ของดีเรียกนะเครือเขาหลงชิ้นนั้นๆอย่างยกย่องว่างูอาถรรพ์หากมีที่มาในชื่อว่างูอาถรรพ์ต่างก็เชื่อค่ะว่าเครือเขาหลงหรืองูอาถรรพ์ชิ้นนั้นเกิดมาหรือสร้างขึ้นเพื่อผู้ที่เกิดในปีงูไม่ว่าจะเป็นงูเล็กหรืองูใหญ่ เพราะสัญลักษณ์แทนปีเกิดก็ถือว่าเป็นปีเปิ้งหรือเป็นเครื่องรางหนุนดวงประจำปีของตัวเองนั่นเอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้สำหรับผู้ที่มีความรักและศรัทธาในเครื่องรางของขลังและเครื่องรางล้านนา และที่สำคัญสำหรับคนที่เคยเห็นชื่อคำว่าเครือเขาหลงมานาน วันนี้คงจะได้พบเห็นของจริงด้วยตัวท่านเองแล้ว ยังไงวันนี้นะคะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนาก็ขอลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ